สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ บะหมี่เม้งเจ้าเก่าร้อยปีนะฮะสวรรคโลกนะฮะ มีป้ายบอกด้วยเยนตาโฟสูตร แอล เอ นะฮะ บะหมี่เกี๊ยวข้าวหมูแดงเลิศรสนะฮะ จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาชมดูกันครับ โอ้โหดูตู้นี่เก่าจริงๆ บะหมี่เม้งเจ้าเก่าฮะ ได้ข่าวเขาทำเส้นบะหมี่ด้วยนะฮะ ในตอน
มีน้ำ มีน้ำ
ที่นี่เขามีเครื่องทำบะหมี่เองด้วยครับ อืม รีดออกมา
เครื่องทำบะหมี่ทำเส้นบะหมี่
อ๋อเครื่องทำบะหมี่เองนะครับ
ไม่ให้หมดปลาหมึก
คลาสสิกครับคลาสสิกต่อมอเตอร์เข้าไป จริงๆ จีบแบบนี้เนี่ย เหมือนที่ฮอยอันนะครับที่เวียดนามเคยเห็นคล้ายๆแบบนี้แต่ว่า ไม่ใช่แป้งหมี่ครับแต่เป็นแป้งขาว โอ้โห อืมครับเกี๊ยวน่าสนใจมาก อืม
มีโตเกียว
คล้ายๆที่ฮอยอันน่ะ หน้าตา
อ๋อเออ แล้วซื้อน้ำมันนะ
เออ น้ำมันใหม่ เอาทำไปก่อนเลยยังเจไม่ได้
จะบอกว่า อันนี้ก็อร่อยนะครับ
ใช่กรอบเค็มค่ะ
ชิมลอง
กรอบเค็ม อันนี้
อันนี้เป็นบะหมี่ เกี๊ยวหมูแดงนะครับ แล้วก็มีของแข็งด้วยนะครับ ร้านนี้ อืม อร่อยครับของแข็งอร่อยมากเลย กรอบบางแบบนี้หาทานยากครับ ผมว่าเขาใช้แป้งเดียวกันกับที่ทำบะหมี่นะเพราะที่นี่ทำบะหมี่เอง นี่คือเกี๊ยวทอดนะ
อันนั้นบะหมี่เกี๊ยวแห้งหยิบได้เลยนะ
อืม
ใครสั่งบะหมี่เกี๊ยวแห้งหยิบได้เลยนะครับ
น่าทานมากครับ นี่ครับจากที่เห็นเมื่อกี้ยังไม่ได้นั่นอันนี้คือไปลวกครับอันนี้เอามาทอด น่าทานจริงๆ เขามี Facebook ด้วยครับเช็คอินและที่เพจบะหมี่เม้งร้อยปีสวรรคโลกครับผม ปอเปี๊ยะทอดนะ
อันนี้หมูทอด
นี่ครับก็ได้แล้วนะครับเส้นโอ เส้นนี่เห็นชัดว่าต่างจากเส้นที่เป็นโรงงานนะครับนี่ดูเป็นเส้นเหมือนกับตัดนะ อืม ต่างจากเส้นบะหมี่ทั่วไปที่เป็นขายเป็นห่อๆนะ เหมือนกับที่ขายตามตลาดสดนะฮะ นี่เขาทำเองนะ แป้งมันมีความนุ่มอยู่นะ นี่ก็ถ้วยละสามสิบฮะ ส่วนนี้เป็นเกี๊ยวนะครับเกี๊ยว ผมเคยเห็นห่ออย่างเงี้ยสไตล์คล้ายๆกับที่เวียดนามนะที่ฮอยอันตรงนั้นก็ได้ที่ผลจริงมาเยอะเหมือนกัน เส้นจะเด้งๆนะผมว่าเป็นแป้งเดียวกันกับที่ทำบะหมี่นะ แต่เขามา ทำเป็นแผ่น อ๋อมียอดผักครับ นี่ครับก็เกี๊ยวทอดนะครับที่เห็นนะครับเอามาทอดแล้วนะฮะ อ่าทอดนะครับอันนี้มีน้ำแก๊กฮวยนะครับ อืม น่าทานนะครับ อืม อร่อยดีครับ คือแป้งเนี่ยเขาไม่เหมือนแป้งเกี๊ยวทั่วไปมันจะเหมือนกับว่า ให้อารมณ์ขนมปังนะให้อารมณ์ขนมปังนะ อืม แปลกดีนะนี่ก็บะหมี่โฟต้มยำสูตร แอล เอ ครับ เอามา จะเป็นน้ำขลุกขลิกนะฮะ มีเห็ดนะฮะ กุ้งนะครับปลาหมึกลูกชิ้นปลาอ๋อลูกชิ้นนี่ทำ หั่นเป็นแบนๆนะฮะใหญ่ๆหั่นแบน อืม เต้าหู้ทอดด้วย อ๋อเป็นน้ำขลุกขลิกนะ เย็นตาโฟรู้สึกจะมาจากคำว่าเอียนโทฟู อ๋อ โอ้ผักบุ้งน่าทานมาก ลองชิมดู อืม อืม ต่างตรงซอสครับ ซอสเนี่ย ซอสเนี่ยมันหอมเต้าหู้ยี้อะ ซอสมันหอมเต้าหู้ยี้หอมเต้าหู้หมักนะครับไม่ใช่แบบซอสแดงเฉยๆความต่างอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เส้นทำเอง โอ้อันนี้สุดยอดครับ ผมว่าอันนี้อร่อยกว่าบะหมี่นะฮะ มาร้านนี้เนี่ยไม่ควรพลาดนะครับบะหมี่เย็นตาโฟ อืม อันนี้ถึงแบบเด็ดมากครับ ใครที่ชอบเต้าหู้ยี้แบบสูตรดั้งเดิมนะครับอันนี้ ไม่ควรพลาดนะ เคลื่อนไหวนี่ชอบนะ อันนี้ก็ ปอเปี๊ยะทอดนะครับ อืม อืม ไปได้ครับปอเปี๊ยะทอด